สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดียามเช้าจ้า โพดโพ พายุเข้า ข้าวก็สิเกี่ยว อืม เอากว่า คิดเห็น อ่า หลายปีที่ผ่านมา เวลาฝนตกรินจั่งซี้นะ ในตารางน่ะน้ำมันสิออกบ่อนะ สิตกแรงแรงก็บ่ตก โอ๊ย สงสารควายจัง ยืนตากฝน ควายมันมักน้ำอยู่แล้วมันบ่หนาวดอก คันงัวนี่บ่ได้ แต่ว่าควายน้อยมันก็หนาวคือกันเดะ สะคอนมันหาตรวจสอบน้ำ น้ำเต็มหนองบ่เฮ้ย ฮะ เต็มแต่หนองอันนี้ งงมาก อื้อ น้ำเย็นเย็นเพื่อย อากาศก็เริ่มหนาวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเจอจั่งซี้แฮ่งก็เย็นตื่ม น้ำมันไหลลงเยอะ หมอส่วนเมื่อยามโต่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ คือหนาวแท้วะ อีแม่ย้านน้ำล้นหนอง ให้ ให้มาเบิ่งน้ำ พู้ โพนหนองพู้ โอ้ย จักฝนในไสสิพอมาอั่น ไหลพะแลดแลด คือบ่ไหลอ้าอ้าลงเลยอู้ยข้าว ข้าวเหลืองหมดเลยพี่น้อง ตายแหละ พายุยังเข้าสนุกเสยอยู่ ข้าวก็จะเกี่ยว น้ำไหลพอแลดๆ ตกสำนีสามมื้อสามคืนมันก็บ่เต็มดอกน้องนี่ เฮ้ย ฉันออนซอน หืมจะมาเลิศเลอแท้ไปใส่
โอ้ยเอ้ย
ก็ ไปไหนหรอ หืม
เกลือเป็ดเกลือไก่
เอาน้ำให้มาหน่อยเด้อ
นะ
น้ำ เป็ดน้อยสี่โตนะไปทางไหนวะ
ทำ
ตัวใหญ่นะ
มันออกไปเลยเออ
มัน
มือเช้านี้หากินอยู่น้ำบ่อนกล้วยนะ
อ้อ นั่นแหละ
พุงมึงน่ะ
ฝนตก ตามหลวงพี่มา เออ
มาเกาะกูนี่สิหีดมึงฮะ กำลังพันแนวแซบอยู่ มันจะไปเลี้ยงควายผัดพ้นไปยังตกอยู่
โอ้ย แนวแซ่บก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิเอามาแต่ใส่บานนี่แนวแซ่บก็ได้
ฮะคือจะมาโคตรนี่ได้สมัยมันเป็นยังไงนะ
บ่ทันได้พัน
แน่
กู้ก็เน่งเอามาให้ตั้งแต่
เปื่อนเด้อ อยากเข้าเมืองน่ะกับพ่อป้านั่น ไปเลี้ยงควายน่ะกับพ่อป้านี่ เข่ากระซุกน่ะกับป้านั่นเอา
อยากเข้าเมืองก็หาซื้อกบมากินพี่น้องเอ้ย
เข้าเมืองไปหาซื้อกบมากิน
บ่ได้กินกบแล้วก็
อยู่บ่แซ่บ
อยู่กินบ่เป็นแรงเป็นง่าย
อืม
บ่ได้กินป่นกบเลย บ่แล้วบ่เป็นแรงบ่เป็นง่าย เข้าเมืองน่ะไปหาซื้อแต่กบดอกมากิน กบแถวบ้านนอกเฮานี่แหละเขาก็ขาย เขากำลังมีใหญ่ตื่นมานะบ้านน้องเคียนนะ คนละช่องของสามของ เขาเจ้ากับประกายกบ
พี่น้องถามว่าถ้าพ่อมาหาอยู่บ่ว่าซั่น
บ่สิมายังก็อยู่คนละ โลกก็แห้งเลย สิมาสนมาวนบ่เกี่ยวบ่พันกันได้
ตัดขาดกันแล้วพี่น้อง
อืม ไปอยู่คนละโลกแล้ว
เจ้าก็บ่ได้ฝันเห็นแล้วบ่แม่
อืม
เรายังบ่ฝันเลย
ตอนควรบ่แม่นสิเกี่ยวค่ะ
อืม
เออไว้มา พันกับบ่แม่นสิไปนำกันทางใดก็ มันไปในโลกเอาไปประมาณ
มีแต่ผู้อื่นนั่นแหละฝัน
ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าก็ ไปหาเกิด
อืม
บ่ดีสูงสุด ถ้ามันได้เกิดก็ได้
ย้านแต่บ่ได้เกิดหลายกว่า
โอ้ย
ตายไปแล้วตายไปเลย บ่มีชาติหน้า
มีสายได้
อืม จะไปสู่ในดองบ่
อันเก็บเกี่ยวตัวเอง เราก็ มีเป็นคูณเกี่ยว ว่าสิเอาอันเขาใครอันที่โกนงัวว่าสิเอาเขาไปใส่ผู้หนนะแต่ ขึ้นค่ะ บ่มีคนใส่ สิได้ออกแล้วหัวขาก่อนนะมันไต่ผู้
อ้าว พี่เอามาไว้ทางแจพี่
เออ ว่าสิให้กี่น้อยขุดออกอยู่หากบ่ทันได้ขุด ไปเสือมันยังความพัน
ความฝันบ่เป็นจริง
พังความพันเสียพันเสียหมื่น
ฟังความฝันเสีย เสียพันเสียหมื่น น้ำมันเบิดหรือยังวะ
ฝน
สิไปหาไสบัด
ตก ว่าสิให้ ไก่หั่นแหละเอามาให้มันหักเอามาจะเสือ ทอนแกงพูดนะหัวมันหัก ว่าให้มันชีนเป็นถอนมาให้มันถอนยาว
อืม
เห็นมันบ่
เอ้า จักคืนแล้วแหมเราบังนี่ หึ
สองคืนนี้ สามหมดแล้ว
เออ
ฉันเห็นมันละบอกมันแหน่มึงออกเมื่อหน้าละชิ้นเอาแกงพูนมาให้อีแม่เนี่ยได้ว่าสิมาเบิดเลย
บ่ค่อยได้ออกมานาดอก
ไปซ้ำในหัวมัน มันถอนยาว
แก่นคูนพี่น้องเอ้ย แนวแซ่บ
แนวแซ่
ไปเลยบ่เฮ้ย
ว่าถ้ามันบ่แห้งก็ปล่อยมันลงกินโลนะฮะมันอิ่มแล้วก็เอาขึ้นมา
ไปแล้วบ่
ทุกก็เอาซื้อเอาจ่องเอาเสียนะ
ไปเลยไหม โอ๊ย ฝน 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 พายุเข้าสองมื้อสามมื้อพู้นเด้อนี่
จักมื้อเขาว่า จักมื้อมันสิ
ฮอดวันที่สิบสาม หารังนะหาไก่นะแม่
วันที่ยังมัน
คือบ่ขึ้นไปในคอกวะ
เอ๊ะ
ฮะ
มันได้จะได้เสียงเด็ก
บ่
ฮะ
บ่บอก เปื้อนเปอะเลอะเทอะ
นี่สิอำไว้อยู่
เอ้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิไปหาเลี้ยงควายก่อน ส่ำนี้เด้อจ้า
อืม